ช่วง Better to know.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Better to Know ค่ะ เรามีเรื่องราวข้อมูลความรู้ดีๆ มาอัปเดตกับคุณผู้ชมเป็นประจำทั้ง 5 วัน 5 เทรนด์กันเลยค่ะ วันนี้เอาใจคนที่รักสุขภาพนะคะ เราจะมาพูดถึงยาตัวหนึ่งค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนนะคะ จะต้องเคยรับประทานยาตัวนี้บ่อยอยู่เลยค่ะสำหรับยาคุมกำเนิดนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราพอถึงวัยเจริญพันธุ์ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ บางคนมีเพศสัมพันธ์แล้วก็อยากที่จะคุมกำเนิดนะคะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกต้นๆของคุณผู้ชมกัน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยมีใช้นะคะหลายสาเหตุด้วยกันนอกเหนือจากการคุมกำเนิดนะคะ ซึ่งสาวๆก็น่าจะรับประทานกันเยอะเลย แต่ว่าการทานยาคุมกำเนิดเป็นประจำติดต่อกันนานๆเนี่ยมันจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพร่างกายหรือเปล่านะคะ วันนี้นำมาฝากกันด้วย เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Better to know.
ยาเม็ดคุมกำเนิดสำคัญเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการคุมกำเนิด ถ้าประมาณว่ามีการใช้ยาเป็นระยะเวลานานถึง 20 ปี นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดถึงกว่า 5,500 เม็ด ซึ่งประเภทของยาคุมกำเนิดนั้นแบ่งออกได้ 2 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม หรือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน และยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพียงอย่างเดียว ซึ่งทั้งสองชนิดนี้มีประสิทธิภาพที่คล้ายกัน ใครจะเลือกรับประทานแบบไหนก็ได้ อยู่ที่ว่าร่างกายของแต่ละคนจะเหมาะสมกับยาคุมกำเนิดประเภทใดมากกว่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องรู้ถึงข้อดีและข้อเสีย ทั้งระยะสั้นและระยะยาวของยาเม็ดคุมกำเนิดที่แต่ละคนได้ใช้อยู่ค่ะ
ค่ะต้องบอกก่อนว่าจริงๆปัจจุบันค่ะยังไม่ได้มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาการทานยาคุมกำเนิดนะคะว่าสามารถใช้ติดต่อกันได้นานแค่ไหนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการศึกษาในกลุ่มผู้หญิงอะค่ะที่อายุเป็นผู้ใหญ่อะเนาะแล้วก็ มีน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์ปกติอะค่ะไม่ได้อยู่ในภาวะอ้วนรวมถึงไม่ได้สูบบุหรี่อะค่ะเขาพบว่ากลุ่มผู้หญิงเหล่านี้เขาสามารถใช้ตัวยาฮอร์โมนชนิดรวมอะค่ะที่มีตัว EE เนาะหรือว่า ethinyl estradiol ที่มีปริมาณต่ำซึ่งในท้องตลาดเราก็เป็นปริมาณต่ำกว่าน้อยกว่า 50 ไมโครกรัมอยู่แล้วอะค่ะก็พบว่าการใช้ติดต่อกันจนถึงวัยหมดประจำเดือนนะคะก็ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในเรื่องผลข้างเคียงที่เราค่อนข้างกังวลก็คือในส่วนของการเกิดเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงภาวะลิ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดดำอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผู้ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนดังกล่าวที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็อาจจะต้องมาพิจารณานิดนึงว่าความเสี่ยงที่จะได้จากการใช้ยาคุมกับประโยชน์ที่ได้รับอันไหนมันมากกว่ากันนะคะ
ปัจจุบันยาเม็ดคุมกำเนิดยังทำให้เกิดประโยชน์อื่นๆทางการแพทย์นอกเหนือจากฤทธิ์การคุมกำเนิดยิ่งไปกว่านั้นยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆบางชนิดยังช่วยลดการเกิดสิวลดความมันบนใบหน้าลดอาการขนดกลดอาการไม่สบายตัวก่อนการมีรอบประจำเดือนและลดอาการบวมน้ำระหว่างรอบประจำเดือนได้ดีอีกด้วย นับได้ว่าเป็นข้อดีของยาเม็ดคุมกำเนิดในปัจจุบันที่มีการนำไปใช้ลดหรือควบคุมสิวลดผิวมันลดขนดกได้ซึ่งถ้าสนใจรายละเอียดเรื่องนี้สามารถปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำสำหรับการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับผู้หญิงแต่ละคนค่ะ
ปัจจุบันจริงๆต้องบอกว่ายาคุมกำเนิดที่ใช้กันนะคะไม่ได้ใช้เพียงแค่เรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์เท่านั้นเนาะก็ยังมีการใช้ในประโยชน์ทางการแพทย์อย่างอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องปัญหาความสวยงาม เช่นในเรื่องการรักษาสิว หรือการมีระดับฮอร์โมนเพศชายในร่างกายเยอะกว่าปกติ รวมถึงการป้องกันการตั้งครรภ์นอกมดลูกอะค่ะรวมถึงการรักษาซีสต์ในรังไข่เป็นต้นนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกว่ายาคุมกำเนิดไม่ว่าจะใช้ในข้อบ่งใช้ไหนๆก็แล้วแต่ก็ควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรนะคะเพื่อให้การใช้ยาคุมนั้นเนี่ยเกิดประโยชน์ แล้วก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดเนาะซึ่งผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะที่พบได้บ่อยแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกคัดตึงเต้านมเป็นต้น หรือว่ามีอาการปวดหัวได้เพิ่มมากขึ้นนะคะพวกนี้ก็จริงๆก็ร่างกายจะปรับตัวแล้วก็ชินไปเองเนาะแต่ผลข้างเคียงที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลเนาะหรือเป็นสิ่งที่ซีเรียสก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงภาวะลิ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดดำค่ะ
ยาเม็ดคุมกำเนิดนั้นเหมาะในผู้ที่ต้องการคุมกำเนิดชั่วคราวระยะเวลาไม่กี่ปี มีการวางแผนต้องการบุตรเพิ่มอีกในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันยาเม็ดคุมกำเนิดมีหลากหลายชนิดด้วยกัน ชนิดที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดได้ดีก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม ส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดโปรเจสตินอย่างเดียวนั้นควรใช้ในสตรีที่ให้นมบุตรและสตรีที่มีข้อห้ามในการใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจน ยังไงก็ตามก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ด้วยค่ะ
ก็คือจริงๆไม่อยากให้ซื้อมาใช้เองเนาะก็คืออย่างที่บอกว่าควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะว่าผลข้างเคียงอย่างที่บอกก็คือถ้าพบไม่ได้รุนแรงอะไรก็คลื่นไส้อาเจียนเนาะเวียนศีรษะ แต่สิ่งที่เรากลัวก็คือถ้าเราใช้ติดต่อกันไปนานๆหรือเรามีภาวะความเสี่ยงที่สภาวะร่างกายเราอาจจะไม่เหมาะสมที่จะใช้ยาคุมกำเนิดอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของระบบ หลอดเลือดหัวใจได้ หรือว่าการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดได้ค่ะ อันดับแรกคือเราจะต้องมีข้อบ่งใช้ในการใช้ยาคุมกำเนิดก่อนก็คือเราจะต้องมีภาวะที่จำเป็นต้องใช้ยาคุมกำเนิดเพื่อการรักษาเนาะไม่ว่าจะเป็นการรักษาสิว การรักษาเกี่ยวกับซิสในรังไข่หรือภาวะโรคอื่นๆที่ยาคุมกำเนิดมีประโยชน์นะคะ อันที่2เราจะต้องไม่มีข้อห้ามใช้ยาคุมกำเนิด เพราะว่าถ้าเรามีสภาวะของร่างกายที่เมื่อใช้ยาคุมกำเนิดไปแล้วเนี่ยก่อให้เกิดอันตรายมากกว่าประโยชน์ที่ได้รับ อันนี้ก็น่ากังวลเนาะสำหรับข้อห้ามใช้ของการใช้ยาคุมกำเนิด ในรูปแบบชนิดฮอร์โมนรวมอะค่ะก็คือ1เรามีประวัติแพ้ยาคุมหรือเปล่า ถ้าแพ้ยาคุมอันนี้อาจจะต้องแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อเขาจะได้ประเมินอีกทีว่ายาคุมที่จะใช้เนี่ยมันปลอดภัยหรือไม่นะคะ ข้อ2ก็คือเราไม่ควรมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะหรือระบบการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดดำตัวอย่างกลุ่มคนที่ไม่ควรใช้ก็คืออายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป ประกอบกับเขาเนี่ยมีภาวะสูบบุหรี่จัดคำว่าสูบบุหรี่จัดในที่นี้ก็คือสูบมากกว่าหรือเท่ากับ 15 มวนต่อวันค่ะ 2 ต้องไม่มีปัจจัยเสี่ยงเนาะก็คือความดันหรือภาวะเบาหวานที่ยังควบคุมโรคได้ไม่ดีนะหรือเรามีประวัติเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่แล้ว หรือว่าภาวะลิ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดดำอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่ควรใช้เนาะแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือผู้ที่มีประวัติเป็นเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม การใช้ยาคุมกำเนิดอาจจะต้องระวังนิดนึง เนื่องจากว่าอาจจะไปเพิ่มการรุดหน้าของโรคมะเร็งเต้านมได้ แล้วก็สุดท้ายค่ะ จะต้องไม่มีการทำงานของตับที่บกพร่อง เนื่องจากว่าตัวยาคุมกำเนิดเองเนี่ย มีการขับออกจากร่างกายโดยผ่านทางตับค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตับเรามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะทำให้ยาคุมกำเนิดเนี่ยค้างในร่างกายได้ แล้วก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้นะคะ สุดท้ายเมื่อเรา มีข้อบ่งใช้ไม่มีข้อห้ามใช้แล้ว การใช้ยาคุมกำเนิดที่ถูกต้องจริงๆ อยากให้ทานตรงเวลาเพื่อให้ระดับตัวยาฮอร์โมนเองเนี่ยค่ะอยู่ในระดับร่างกายที่คงที่ก็จะทำให้ตัวยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น ส่งผลให้ตัวโรคเราน่าจะรักษาได้ดีด้วย แล้วก็สุดท้ายยาคุมเอง มีโอกาสที่จะเกิดการตีกับยาอื่นๆได้ ตัวอย่างเช่นยากันชักบางอย่าง หรือยาฆ่าเชื้อบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโรคประจำตัวอื่นอยู่แล้ว และต้องใช้ยาในการรักษาโรคประจำตัวเราแล้วเกิดมีความจำเป็นต้องใช้ยาคุมกำเนิด อาจจะต้องแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรรับทราบ เพื่อที่เขาจะได้ช่วยเราระมัดระวังการใช้ยาได้มากขึ้นค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการรับประทานยาทุกอย่างเนี่ยจะต้องได้รับคำแนะนำจากแพทย์แล้วก็เภสัชกรค่ะ และถ้าเกิดว่าการทานยาคุมกำเนิดของคุณนะคะ เพื่อสาเหตุอื่นๆ อย่างเช่น รักษาสิว การเปลี่ยนแปลงของร่างกายแบบนี้นะคะ ก็ควรจะต้องได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรในเรื่องของขนาดแล้วก็วิธีการใช้ด้วย และสำหรับสาวๆที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่พร้อมจะมีบุตรนะคะ การใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆต้องใช้นะคะเอาละค่ะช่วงหน้ารามาดีเอเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนกัน ใครสนใจจะออกกำลังกายกับบีมนะคะ ไปเตรียมเปลี่ยนชุดกันเลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาออกกำลังกายกันค่ะ